ผู้ชมทุกท่านเลยนะครับโย่ ก็คือผมอาจจะไม่ได้นู่นนี่นั่นนั่นนั่นนู่นนี่นั่นนั่นนั่นนู่นนั่นนั่นเออ พูดแค่อย่างเดียวก็ได้ ไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้ไม่ใช่ ตบปากทันที ก็คืออาจจะไม่ได้เห็นหน้าผม เพราะผมไม่ได้ทำชาเขียว เอาล่ะ ไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลย เอ้เฮ้เกมก็บักบักเหมือนเดิม ตาม เดิมเออเออเออปรับผิดปรับผิดปรับผิดโอเค ไม่ต้องไปสนใจฉากเมื่อกี้นะที่ผมไปปรับ setting ผิดอะเออ โอเควันนี้คลิปนี้ผมมีเป้าหมายว่าจะต้องหาเหล็กให้เจอก่อนหาสามก้อน เอามาครับถังน้ำหนึ่งถัง ส่วนเรื่องเพชรเอาไปส่วนเรื่องทองเป็นคลิป หน้าแล้วเดี๋ยวคลิปสุดแล้วเดี๋ยวคลิปสุดท้ายเดี๋ยวจะแจก map แจก map ให้เลยเลย <coughs> พอได้ map แล้วก็ไปย้อนดูคลิปแรกแล้วก็ทำตามได้ เข้าใจบ่ โอเคบอกเข้าใจ <laughs> อู้ว้าว เฮ้ยมัน โอ้ แป๊บนึงขอ ขอเปลี่ยนไบโอมก่อนทุกคน เปลี่ยนไบโอมเปลี่ยนไบโอม เฮ้เฮ้เฮ้อย่ามาขวางทางเด็กเนาะ เฮ้เจอหมู่บ้านว่า แต่ต้นโอ๊กอย่างน้อยไปต้นหนึ่งก่อนเถอะ เพราะสิ่งนี้มันสำคัญ โอเคตัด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  ตัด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  ตัดใบไม้ไปด้วยยำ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  เหลือในสาระพอแล้วเออ ได้จะติ้งแค่อันเดียวแล้วก็ เออไม่พอ โอ้โห sugar cane เงียบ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 เก็บมาแล้ว อู้สะโอ้ยแหลกแหลกเข้าไปใหญ่ มองฟ้า มองลงไป จมลงน้ำ มองฟ้าเถอะ โอเคอย่าไปมองที่น้ำโอเคเรียบร้อยรอดเลย โอเคผมตั้งใจจะมาที่หมู่บ้านแหละ เพราะผมจะมาเก็บฟางข้าว อู้เอามาค้าเป็นขนมปัง โอเคได้แล้ว ผมเก็บอะไรแบบเนี้ย <laughs> ผมไม่ชอบน้ำเลยน้ำมาทำให้เกมเล็ก ขอหน่อยอย่างอ่ะ ซิดซิดซิด ขอเลยนะครับขอบคุณ เก็บแตงโมเอาไปกินด้วยเยอะๆ ใช้มือเปล่าขุดได้ปะ เออไม่ผมคิดว่าเอาไอ้นี่ไปปลูกเลยดีกว่าทั้งรากมันนะ เอาทั้งรากไปปลูกจะดีกว่าคุณ ไอ้นี่ได้แล้วได้แล้วตุ๊บ อ้าว เมลอนต้องกินเหรอ นี่ทำไงถึงจะได้อะ แตงโม อืม โอ้มาลาบักแตงโม ได้แล้วไม่แตงโมไม่แตงโม ไม่แตงโม ดรอปยากเหมือนกันนะเนี่ย บอก และตอนนี้ผมต้องการแครอท เออลืมไปไบโอมดีแครอทหายากมาก แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะ หมู่บ้านเนี่ย ได้ขโมยท็อต ถ้าผมมีทองผมจะเก็บเอาไว้ เอาไว้ทำชุดเกราะนี้คืออะไรนะทุกคน จุ๊บ อ้ายน้ำ ผมเกลียดแบบนี้ที่สุดเลย เออได้ชุดกว่าก่อน เออผมเคยเล่นกับแมวบ่อยเอ้ย เอ้ยจังหวะดีละครับขโมยท็อต แล้วก็เปิดประตู ฮู้ เฮ้ยได้ของดีเลยเนี่ยเตียง เอ้า ไม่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 ขโมยประตู ประตูไม่ถูกใจ ต่อไปก็ขโมยของ ก็คือท็อตกับกล่อง เจอกล่อง ไหมมีกล่องไหมจ๊ะ ไม่มีแต่ได้ของดี เยี่ยม โย่ ไอ้เหี้ย บ้านไหนที่ผมเปิดไปแล้วก็จะเปิดทิ้งเอาไว้นะ เฮ้ยไอตัวนี้ก็ดีนะ เออไม่ได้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  โปะ โตะ โตะโตะบะตงตะบะตึง ตงโตะ โปะแปะโปะมานะปัง ปึง ปานาเมียวปึ้งปาดาลง เปะ ปาดาลงปาดาเดงซิงโซ อูปูปาได้ดีไปได้ดูเอ๊ะหลังบ้านอะ เฮ้หลังบ้านก็มีท็อตเนาะ ยู เอา ดิอู ลียูเฮ้ย ไม่มีของ ก็ขอแล้วนะครับบาเรลฟรี เอาจริงๆบาเรลเหมือนกล่องแต่มันพกพาง่าย เพราะทำไมรู้ไหม ไม่เหมือนกล่องนั่นแหละแต่บาเรลอะ เวลาเราทุบนะของมันจะยังอยู่ด้านในเว้ย อ๋อนี่บ้านใต้ถุนสูง โอ้โหบ้านนี้ก็แคบแคบเอามาเป็นเอามาเป็นห้องเก็บของเฉยๆเหรอ แบบนี้แหละผมชอบได้ขโมยท็อต จริงๆนะหมู่บ้านเนี่ย แทบจะอะไรรู้ไหม รู้ไหม แทบจะไม่มีของเลย เฮ้ยนี่ผมเข้าแล้ว เอ๊ะผมโง่เนาะ ไปหาบ้านใหม่ๆกัน ได้จังหวะพอดีเลย แท่ง เอ้ย iron golem พี่ไม่สนใจกูเหรอ เอ้ยพี่ไม่สนใจผมอ่ะ เฮ้ยพี่ไม่ทำไมไม่สนใจผมสนใจด้วยเด้ พี่ครับพี่ พี่ครับพี่สนใจผมหน่อย พี่ครับสนใจผมหน่อยสนใจผมหน่อยมาตบผมหน่อยพี่ พี่ตบผมหน่อย iron golem ไม่นับลูกพี่ อู้ ผมมีโอกาสผมขโมยท็อตได้อีกนี่เพื่อนทุกคน เฮ้ เฮ้ย อะเป้าเออ เอ้ยเป้าหมายสอง กล่อง เก็บเก็บเก็บ อู้ อู้ภารกิจเสร็จแล้ว เผื่อว่าเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย